สวัสดีครับมาพบกับนเรนมังกี้คาร์อีกแล้วนะครับวันนี้ นี่เลย ขวัญใจของแม่บ้านนะครับ รถรับส่งลูก รถใช้งานทั่วไปอเนกประสงค์แบบนี้นั่นก็คือเจ้า Honda Stepwgn Spada ปี 2012 นั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้เจ้าคันนี้ดียังไงสวยยังไงปะเริ่มกันเลยครับ เรามาดูรอบๆคันกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้า Honda Stepwgn Spada 2012 คันนี้นะครับกระจังหน้านะครับมาในโฉมเหมือน รถใหญ่ๆคันหนึ่งแต่จริงๆแล้วเป็นรถ7ที่นั่งครอบครัวที่กระทัดรัดมากๆผมขึ้นไปขับเองผมยังชอบเลยนะกระจังหน้ามาพร้อมกับโครเมียมขนาดใหญ่นะครับมาตามสไตล์ของ Stepwagon เลยนะครับด้วยโลโก้ Honda ใหญ่ๆแบบนี้ไฟหน้าใสๆนะครับ รถคันนี้ผมบอกเลยว่าผมเคลียร์สีให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกสีดำเนี่ยไม่เคลียร์มันไม่สวยจริงๆนะครับแต่เป็นการเคลียร์รอบล่างนะครับเขาเรียกว่าบางๆนะครับทำให้มันฉ่ำให้มันเงาขึ้นเพื่อเป็นเสน่ห์ของสีดำนั่นเองอ่ะมาดูเลยครับ เรื่องสีไม่ต้องพูดถึงแล้วไม่มีร่องรอยอยู่แล้วเพราะว่าผมเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วเรามาดูภายนอกกันดูดีกว่าอ่ะเรื่องยางกู๊ดเยียร์เลย นะครับได้ยางกู๊ดเยียร์นะครับล้อแม็กมีรอยนิดหน่อยนะครับเป็นยางปีปลายปี 2019 ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดอกคมๆนะครับยังใช้งานได้อีกแน่นอนภายในซุ้มล้อทุกอย่างดูดีทีเดียวนะครับ มาดู พวกขอบยางประตูนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดี นะครับขอบยางประตูยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับไฟเลี้ยวกระจกข้างทุกอย่างโอเคนะครับ ยางรีดน้ำนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าของ Honda มันจะเปื่อยมันจะยุ่ยแต่คันนี้ดีครับนะครับ มาด้วยมือจับโครเมียม แล้วก็ปุ่มเปิดประตูก็คือพวก keyless go นั่นพวก keyless นั่นเองนะครับ แผงประตู นะครับ ภายในถือว่าอยู่ในสภาพที่ใช้ได้เลยนะครับ ไม่แตกไม่ลอกมีรอยนิดหน่อยการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับรถปี 2012 นะครับ โครงสร้างประตูทุกอย่างเดิมครับ ไม่มีแกะไม่มีแงะ นะครับ เจ้าสีดำคันนี้ถ้าโดนแดดนะ มันจะออก ม่วงอ่อนๆ แต่แทบไม่เห็นเลยถ้าไม่สังเกต ถ้าตาไม่ดีจริงๆ มันจะมีม่วงๆประกายประกายเป็น signature ของเจ้า Stepwgn สีดำนั่นเองนะครับซอกประตูซอกอะไรดี คันนี้ผมรับประกันให้เลยนะครับว่าไม่มีชนหนักนะครับ แน่นอนนะครับ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอนอ่ะ มาดูกันเลยภายใน นะครับ ภายในโครงสร้างเดิมแรกๆ ตอนแรกเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า แต่คันนี้ลูกค้าเก่าหุ้มหนังมาให้แล้วนะครับ ก็เลยได้เบาะหนังเลย เบาะผ้าบางทีมันการใช้งานมันอาจจะยากนิดนึง นะครับ เพราะว่ามันเลอะง่าย แต่คันนี้จบด้วยการได้เบาะหนังแท้ไปเลยนะครับ ได้เบาะหนังแท้ไปเลยนะครับฝ้าข้างบนสะอาดทีเดียว ข้อดีของเจ้า Stepwgn เนี่ย แอร์นะครับ แยกใครแยกมันนะครับ ปรับ control หน้าหลังนะ ไม่ต้องมานั่งแยกกันนะครับ เบาะเป็น7ที่นั่งนะครับ แถวหลังสามารถพับได้อ่ะไปดูข้างหลังกันดีกว่า นะ อ่ะ มาดู เดี๋ยวผมปิดนะ ประตู สไลด์ไฟฟ้านะครับ นะ อะไรที่ได้คล้ายๆกับพวกเจ้า Alphard Vellfire เลย แต่คันนี้คือเจ้า Stepwgn เป็นเครื่องยนต์ 2,000 CC เล็กลงมาหน่อยนะครับอ่ะ รางล้อหลังก็เหมือนกันนะครับ 225 55 R17 Goodyear เหมือนกัน ปี 2019 4 เส้นเหมือนกัน แต่ล้อหลังนี้สวยทีเดียวแปลว่าไม่ค่อยได้เบียดได้ชนเท่าไหร่นะครับ น้ำมันก็ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ อ่ะมาดู อย่างที่บอกเนี่ย ผมบอก ถ้าคุณเห็นนะ มันจะมีความเป็นม่วงๆนิดนึง แต่มันไม่ได้ม่วงแบบโอ้โห น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น ผมว่าเป็นมีเสน่ห์ด้วยซ้ำประกายมุกๆนะครับ เบาะ นะ พับได้นะครับ พับได้จริง ๆ แล้วมันสามารถพับเก็บลงมาได้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันมีแอ่งตรงนี้นะครับ อยากดูไหมอ่ะอยากดูอ่ะ อยากดูทำให้ดู วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนทีเดียวอ่ะ ช่างภาพบอกว่าทำให้ดูหน่อย ได้ อ่ะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ แน่เห็นไหม โอเคไหม พอใจหรือยังจ๊ะ อันนี้มันก็สามารถยกมาก็ปิดอันนี้ได้อีก นะอ่ะเดี๋ยวผมค่อยปิดให้ดูไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาปิดไม่เป็นไร เป็นไงกว้างมากนะถือว่ากว้างมากเลย เนี่ย สบายๆเลย ไปจอดข้างทางตั้งวงกินข้าวอะไรได้เลยนะครับหรือจะใส่กระเป๋ากอล์ฟก็ได้1ใบสบายๆได้หลายใบเลยนะครับได้หลายใบเลย สบายๆเลยนะ แล้วคันนี้ช่วงนี้กำลังบ้าตีกอล์ฟก็อาจจะพูดถึงเรื่องกอล์ฟเยอะหน่อยตัวดำหมดแล้วไม่ได้ดำเพราะทำงานนะดำเพราะตีกอล์ฟอ่ะ ประตูหลังนะครับก็มีปุ่ม keyless เหมือนกันก็คือถ้ามีกุญโหลดรีโมทก็สามารถกดล็อกได้เลยกดเปิดได้เลยนะครับ ไฟท้ายสวยๆนะครับไม่มีแตกลายงา นะจ๊ะ ดู สีดีอยู่แล้วคันนี้นะครับไม่ต้องห่วง นะครับสีดีอยู่แล้วล้อแม็กหลังก็ ไม่มีรอยนะก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคเหมือนกันนะครับยางปี 2019 เหมือนกันอ่ะมาดูฝั่งนี้หน่อย เบาะข้างนี้เป็นยังไงดูหน่อยสิ ภายในรถที่น้าเรนมังกี้คาเลือกนะผมบอกเลยว่า ภายในต้องชนะเลิศนะครับ ผมจะชอบรถที่ภายในสวยๆซึ่งคันนี้ก็เหมือนกันนะครับคันนี้ภายในสวยมากนะครับผมซื้อเพราะว่าภายในสวยจริงๆคันนี้ตอนแรกภายนอกก็อาจจะมีร่องรอยนิดหน่อยผมบอกแล้วภายนอกผมเก็บให้สวยได้ง่ายมากแต่ภายใน รถภายในเก็บสวยยากๆนะครับถ้ามันไม่สวยจริงๆมันเก็บยากมากจริงๆแล้วยิ่งเป็นรถพวก Stepwgn เงี้ย โอ้โหต้องภายในต้องเนียบคันนี้เนียบสมใจผมครับผมเลยซื้ออ่ะเลขไมล์อยู่ประมาณ130,000นะครับเลขไมล์ประมาณ130,000เครื่องยนต์ดีเดินเรียบนะครับช่วงล่างถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดผมแนะนำงี้รถ7ที่นั่งนะ ช่วงล่างถ้าอยากให้ดีอัปเกรดโช้คหน่อยนะครับ มันจะทำให้คุณขับขี่ดีขึ้นอีกเยอะเลยรถจะเป็นคนละคันเลยคุณลงทุนหน่อยเปลี่ยนโช้คนะครับคายาบ้าก็ได้ New XR 10,000 กว่าบาท 20,000 รถคุณจะเปลี่ยนเป็นคนละคันเลย อ่ะภายในดูสวยๆนะครับมีพันไอ้นี้ด้วย Paddle Shift นะครับมี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับประตูสามารถเปิดปิดนะครับ ผ่านทางนี้ได้เลยเห็นไหมประตูไฟฟ้า นะครับ อ่ะเนี่ยดูอ่ะให้ดูหน่อยนะนี่เดี๋ยวดูประตูไฟฟ้านะครับ นะประตูไฟฟ้าเป็นไง สามารถเปิดปิดทั้งข้างนอกข้างในนะครับที่รีโมทก็ได้แล้วก็แผงคอนโซลฝั่งคนขับก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกัน ที่ห้องเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวก Honda Accord ทั่วไปนะครับเครื่องยนต์ 2,000 cc นะ อ่ะก็ดูได้เลยครับ อ่ะนี่คือเนี่ยก็อันนี้ไปละ นะครับอันนี้คือเครื่องยนต์ที่สตาร์ทอยู่นะ นะครับ โอเคเครื่องยนต์สวยนะครับหน้าเดิมน็อตเดิมทุกอย่างเลยคันนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีทีเดียว นะครับ สติ๊กเกอร์เพลททุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับอยู่ครบเลย เป็นยังไงกันบ้างนะครับถูกใจไหมเอ่ยนะครับมังกี้คาร์นะครับ ขาย 839,000 บาทนะครับสำหรับเป็นค่าตัวหรือค่าสินสอดของเจ้า Stepwgn Spada 2012 คันนี้ นะครับถูกใจมาเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ดูแลน้ำมันเครื่องให้เติมน้ำมันเต็มถังให้ก่อนออกตอนนี้น้ำมันอาจจะแพงนิดนึงเดี๋ยวมังกี้คาร์ดูแลเรื่องน้ำมันเต็มถังกับดูแลเรื่อง น้ำมันเครื่องให้นะครับเดี๋ยวดูแลให้อย่างดีเลยไม่ต้องห่วงออกไปใช้งานได้พร้อมเลยอย่าลืมนะครับสามารถดูที่อยู่หรือเบอร์โทรศัพท์ตามเพจ Facebook มีทุกอย่างนะครับวันนี้มังกี้คาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com